Super Lube นะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เป็นน้ำมันหรือว่าน้ำยาหล่อลื่นนะครับ อุปกรณ์สำหรับตกปลาแล้วก็ใช้งานสำหรับหล่อลื่นพวกจุดหมุนที่เป็นโลหะจุดเสียดสีต่างๆ ตัวนี้ มิสเตอร์ Ash ส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าผมเองส่วนตัวก็ใช้เจ้าตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ แพ็กเกจนะครับก็จะเป็นแพ็คกระดาษ blister pack แบบนี้นะครับ ก็จะมีรหัสคือ เอส ยู พี ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เป็นน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์นะครับ แบบ multi-use ใช้งานได้หลากหลาย synthetic oil น้ำมันสังเคราะห์นะครับ เป็น พี ที เอฟ อี ด้วย Super Lube หาซื้อได้ใน Shopee Lazada ลิงก์ผมให้ไว้ใต้คลิปถ้าจะซื้อดูแล้วก็มีประโยชน์จะใช้ก็ไปซื้อกันเอง Home Pro ไทยวัสดุอะไรก็มีนะครับ Lubricant Multi-use นะครับ พี ที เอฟ อี Multi-purpose Synthetics นะครับ Lubricant with Silicone พี ที เอฟ อี นะครับแพ็คก็จะเป็นแบบนี้ มีแบบสเปรย์ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ งานใช้งานก็สำหรับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน หล่อลื่นกุญแจ อันนี้เป็นสกรูน็อตโบลต์นะครับ อุปกรณ์การเกษตร โรลเลอร์เบลด เครื่องตัดหญ้าเรือ หล่อลื่นรอกตกปลาได้ด้วยนะครับ ซิงโค เอ็น เอส เอฟ ด้วยนะ มาตรฐานใช้กับวัสดุที่เป็นกับอาหารน่ะ หล่อลื่นไอ้ใบมีดที่ใช้ปั่นอาหารอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ปลอดภัย ทำงานได้ในอุณหภูมิ ลบสี่สิบ ฟาเรนไฮต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ ถ้าเป็นเซลเซียสคือ ลบสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ถึง สองร้อยสามสิบสอง เซลเซียส นะครับผม หล่อลื่นเนี่ย snap ฝาปิดตัวซิป โรลเลอร์เบลด อะไรได้หมดเลย แพ็กเกจจะมาเป็นหลอดแบบนี้นะครับ บรรจุสารหล่อลื่นไว้ข้างใน ซึ่งก็จะเห็นสารหล่อลื่นจากแถบด้านข้างตรงนี้ว่ามีเยอะหรือน้อยนะ ส่วนตัวของอ่าหลอดก็จะเป็นหลอดพลาสติกใช้แล้วทิ้งนะครับ เติมไม่ได้นะ ถ้าถ้าจำไม่ผิด ทรงปากกานะครับ มีคลิปเหน็บเป็นโลหะมาด้วยนะ ฝาปิด แล้วด้านในก็จะเป็นจุกสีเหลืองปิดอีกทีกันหกเปื้อนนะครับ แพ็คแบบนี้ อันนี้ผมก็ใช้อยู่เองนะครับผม ใช้ไปไม่ค่อยเยอะประมาณนี้นะครับ ตัวของสารหล่อลื่นจะเป็นสารหล่อลื่นประเภทน้ำมันสังเคราะห์นะครับ ไม่ได้มีกลิ่นฉุนนะครับ แต่บอกเลยว่ากลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแปลก กลิ่นมันจะเลี่ยนๆ เหมือนอะไรบูดๆ ถ้าคนสงสัยว่ามันเป็นยังไงว่ากลิ่นนะครับ ผมต้องอธิบายว่ากลิ่นมันจะเหมือนอะไรบูดๆนะครับ แล้วก็ลักษณะของมันจะคล้ายๆกับน้ำสเปิร์ม สีขุ่นๆเห็นไหม ผมจะปิดอันนี้แล้วตะแคงตูดให้ดู เหมือนสเปิร์มไหมขุ่นๆนะครับ อันนี้ เนี่ยมาแบบนี้นะครับ สีมันก็จะเปื้อนๆหน่อย ความมันความลื่นเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ จะเรียกว่าไม่หนาแต่ก็ไม่บาง ผมจะลองให้ดูนะครับ เปิดจุกออกก็จะนี่นะครับ viscosity ก็คือไม่ใช่บางนะครับ แล้วก็ไม่ได้หนามาก ลองลองดูนะครับ แต้มไปตรงนี้ แค่นี้นะครับ ลองขยายภาพไปดู จะเห็นว่าความหนืดของเขาจะเป็นหนืดกลางๆ เนี่ยใสขุ่นๆนิดๆ แต่กลิ่นก็จะเลี่ยนๆนะครับ กลิ่นเหมือนอะไรบูดๆ เนี่ยแบบนี้เนี่ยนี่ก็เยอะไปซะด้วยซ้ำนะครับ ความมันก็จะประมาณนี้นะครับ ใสขุ่นๆ เออ หล่อลื่นก็ ใช้กับ มีดพับได้เลยนะครับ ติดอยู่นานไหมก็เนี่ย จะมีความเป็น waxy นิดๆ greasy หน่อยๆครับผมจะลองขยับชิ้นส่วนของมีดให้ดูนะครับ อันนี้เป็น Spyderco Native ไฟว์ Lightweight Maxamet นะครับ ไม่ได้หล่อลื่นอะไรเท่าไหร่ ผมใช้อย่างเดียว กันสนิมได้ไหม ก็ผมคิดว่าน่าจะกันความชื้นได้ประมาณหนึ่ง เพราะมันจะมีความเป็น wax นะครับ นิ้วผมจะมันๆหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่ได้แบบ เอ่อ oily หรือว่าเป็นมีความเป็นน้ำมันมากอะไรขนาดนั้น รวมถึง ไม่ได้แห้งไม่ได้บางนะครับ คือถ้าถามว่ามันบางหล่อลื่น โอ ที เอฟ ได้ไหม Microtech ได้ไหม ผมบอกว่าตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ไม่เหมาะ มันหนาไปนะสำหรับ โอ ที เอฟ สำหรับ Microtech แล้วก็ ค่อนข้างดึงดูดฝุ่น คือถ้าไปหยอดอะไรที่มันต้องการความแห้งนะครับ ไปหยอดมันไม่ค่อยแห้งนะ มันจะอยู่นานนะครับ แล้วก็หนืดประมาณหนึ่ง ใช้กับ โอ ที เอฟ นี่ดูดฝุ่นเยอะนะครับ รวมถึงอาจจะทำให้เกิดการติดขัดนะครับได้ด้วย แพ็กเกจก็จะต่างกัน เพราะนี้เป็นล็อตใหม่ก็จะเป็นสีเทา ล็อตเก่าจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วผมเองก็ใช้งานเจ้าตัวเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับ มีแบบสเปรย์ มีแบบเป็นหลอด อันนี้เป็น มันจะหนืดกว่านะครับ จะเป็น grease นะครับ คล้ายๆเป็น แว็กซ์ประมาณนั้นนะ อารมณ์ประมาณเหมือนกับ balm เออ เหมือนยาหม่องนะครับ บีบอยู่นานกว่าหนากว่า อันนี้จะบางกว่าไหลกว่า แต่ก็ ไม่ใช่อะไรที่บางนะครับ ไม่ใช่อะไรที่บางพอที่จะไปหล่อลื่น มีด โอ ที เอฟ หรือว่าอะไรนะ แต่ถ้าใช้งานกับมีดพับทั่วๆไป หล่อลื่นอุปกรณ์ตกปลาหล่อลื่นของเล่นนะครับ รวมถึงอาจจะใช้งานกับปืนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทนความร้อนได้ประมาณหนึ่ง ไม่ได้ทนความร้อนจัดก็ใช้งานได้นะครับ ใน Home Pro เนี่ยนะก็มีลิงก์ผมก็ให้ไว้นะครับ ไปซื้อกันได้เลย แบบสเปรย์ผมเองก็มีใช้อยู่นะครับ แบบสเปรย์แบบนี้ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ นี่นะ Super Lube มีหลายแบบเลย อันนี้มันจะบางกว่าถ้าเทียบแล้ว อันนี้มันจะหนาที่สุดนะครับ แล้วก็หนารองลงมา แล้วก็บางสุดคือแบบสเปรย์ Multi Purpose Synthetic Lubricant ไม่มีกลิ่นเลยนะอันนี้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ชอบก็ลองไปซื้อไปหากันเองนะครับ ผลิตภัณฑ์มีแบบเป็นจาระบีข้น อุ้ย เป็นจาระบีข้นๆกว่านี้ก็มีนะฮะ ผมเม็ดหล่นจนได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.